มาเด้อ แซ่บ ไก่ทอด โอ้ ไก่ปิ้ง มาเด้อจ้า กินข้าว ตำบักถั่ว ปิ้งไก่ทาเกลือ ปิ้งเอง ตำเอง กับยอด กับอันผักเกษตร พี่น้องมาเร็ว แซ่บเด้อ สิหาว่าบ่เอิ้นเด้อจ้า เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวกันที่ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาได้จ้ะเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เสียดายบ่มีบักกอกเด้เนาะ มีบักกอกคือสิแซ่บแท้ อร่อยมากๆเลย กักตัวมามื้อนี้ก็มื้อที่ 5 มื้อที่ 6 แล้วจ้ะพี่น้อง กักวันที่ 11 วันที่ 12 ก็เซิญได้ แต่ก็จักสิไปใส่คือเก่าล่ะ ในทั่วอำเภอคนก็เริ่มมีติดโควิดติดโรคระบาดได้แล้วพี่น้อง สงสัยไปก็สิไปได้แค่ ไปซื้อพัดลมซื้อหลอดไฟซื้อท่อ PVC แล้วก็กลับ มาติดตั้งม่าน ต่อทางเดินน้ำสิได้สระผมลูกค้าได้เนาะ ก็คงสิบ่ได้ไปเที่ยวไสคือเก่านะ แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ตรงข้ามกันนี่ก็สิเป็นร้านค้า ร้านขายของชำตรงนี้ก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านขายอาหาร ตามสั่งก็เนี้ยลูกชิ้นทอดลูกชิ้นหยังพี่น้อง ร้านค้าเพิ่นช่วงเช้าเพิ่นก็สิขายเอาปิ้งตับไก่ปิ้งหยังมาขายยามเช้า ก็พากันงอกๆแงกๆหากินไปเนาะบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่อันหวือหวาคือจังอยู่ในเมืองเขาเจ้านะ เสียงรถก็บ่หลาย ว่ายังมากก็มีแต่รถไถกับรถอัน บรรทุกอ้อยบรรทุกมันแหมพี่น้อง แต่ที่ได้ยินหลายก็เสียงรถนั่นก็คือ เสียงนกแน่เสียงหมาแน่ หืม อืมอืมหืม หืม หืมมึงอยากกินไก่เหรอ น้องอยู่ไหนน้องอ่ะ หืม ว่าน้องมันด้วยเดี๋ยว กินข้าวย้ำไหนก็ไม่แมวแหละพี่น้องมันเป็นโม เมื่อนี้ก็ได้งาน ปลูกทุเรียน กับเฮ็ดแนวแขวนหม้อ แนวหอยหม้อหอยกระทะไปให้คุณยาย ก็บ่แม่นเฮ็ดหรูหราอลังการหยังดอกล่ะพี่น้อง ตะปูตอกใส่ไม้พ่อให้ยายได้หอยหม้อหอยหยังซื่อล่ะ ถึงหม้อแหกแตกโพทุ่มที่เดียวออกมาจากกัน ออกมาจากกุหลาบมันกระหลายเนาะของคุณยายกระหลายอยู่แล้วบัดนี้ก็วางไว้น้ำพื้นเห็นไหม ว่าสิเอาดอกสว่านที่อัน ซื้อมันเจาะปูนก็เจาะยากยากพี่น้องจะว่ามันเป็นน้ำหยังมันเป็นน้ำดอกคือใด แนวเขาบ่มีความรู้เนาะ หลานก็บ่ทันได้มาหาถามเขาก็บ่ได้ ก็เลยตัดสินใจหาตดอกตะปูที่อันพวกอ้ายพวกพี่เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างแล้วมันงอเพิ่นใส่บ่ได้ย้ายเก็บไว้ในถุง แล้วก็เอามาดัดจังน้อยไปตอกพอให้มันอยู่เราก็ได้แขวนหม้อแขวนหยังนะพี่น้อง กำลังละบ้านนอก ถึงรางวัลที่หนึ่งผลละเด้อยายเอ้ยเฮาอะจังสิได้บ้านใหม่งามๆเนาะ ช่วงนี้ก็ตามยถากรรมไปก่อน มีแบบใดก็ปรับใส่ให้มัน ให้มันใส่ได้แหละ <laughs> นะ เอาแค่ว่า จุดประสงค์ก็คือ หอยหม้อหอยกระทะได้ก็พอ แม่นบ่จ้า อืม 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 ตำบักถั่วปิ้งไก่ กะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เสียที่ได้ยุงหลายว่ะ ลืมเอาพัดลมมา ปักพัดลมมาบ่ถึง อยากใส่ผ้าคุณยายเนาะ อยากใส่ผ้า เสียแล้วที่นี่ ติดพัดลม มองมานั่งหั่นก็มอง มาเห็นอ่อนในเสือไว้ใส่ยังงงอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าเสือมาไว้ใต้ต้นมะขามใหญ่ยายตัดถิ่ม อืม อืม พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เดี๋ยวแววขอกินข้าวต่อก่อนจักหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ